สวัสดีครับวันนี้กลับเข้ามาพบกับ รายการ แอลแชลแนลวันโกงเกมครับ มีหลายคนถามผมมาซะเหลือเกินครับ ว่าโปรแกรม Freedom หรือ Freedom อะ Freedom นั่นแหละ นะเอาโปรแกรมให้ดูอ่ะ เนี่ยโปรแกรมเนี่ย มันใช้โกงเกมออนไลน์ได้ไหม ครับ เราจะมาลองกันครับผมจะลองใช้โปรแกรม Freedom เนี่ย โกงเกมเศรษฐีดูมันจะได้ไหม ครับ มันจะใช้ซื้อเพชรได้ไหม เอามาดูกันด้วย เอาแล้วคู่ครับ มันอาจจะช้าหน่อยช้า ต้องขออภัยนะครับได้ยินเสียงอะไรแปลกๆผมกำลังกินเนื้อหมูเลย ต้องอร่อย ครับ ผมก็อ่านคอมเมนต์มา บางคนก็บอกว่าได้ บางคนก็บอกว่าไม่ได้ ไม่แน่ใจ ผมก็ทำครั้งแรกเหมือนกันอะ ทั้งทแบบนี้มันโกงกันไปหมดแล้วแหละเจ้าผมเนี่ย ก็ไม่แน่หรอกครับ มันก็ไม่แน่ บางครั้งนะ ส่วนมากเท่าที่ผมรู้มานะ เกมออนไลน์มันจะมีระบบป้องกันที่ไอ้นั่นอ่ะดีกว่าเกมพวก ซอฟต์แวร์อะไรอย่างเงี้ย ครับ เรามาลองดูกันดีกว่า เรามาลุ้นกันเนาะครับ ลุ้น เอาแบบนี้นะ มาดู ฮะ ใช้ไม่ได้อ่ะ ใช้ไม่ได้เหมือนกับพวกเกมอย่างนี้นะ ลองเพื่อนถูกๆก็ได้ เห็นปะ มันไม่ได้ครับ บอกแล้วครับว่าพวกเกมออนไลน์ จากนั้น ยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับที่ติดตามผม ถ้าใครดูคลิปนี้ก็ช่วยแชร์ต่อๆด้วยนะครับ เผื่อคนไหนยังไม่รู้